สวัสดีค่ะพ่อตาบค่ะ
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะคุณ
ค่ะสวัสดี
ับ
พ่อ
ค่ะพ่อตาบค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาหาพ่อตาบแล้วค่ะพ่อตาบเพิ่นก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพเนาะมา
ครับ
ก็เพิ่นก็กำลังกลับมาบ้านแล้วค่ะท่านผู้ชมก็มาพ้อเพิ่นพอดีค่ะก็ถามไถ่เรื่องความฝันว่าไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนี่ฝันดีบ่
แม่น
ค่ะก็ได้ความมาว่าคุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันอยู่ค่ะท่านผู้ชมขี่รถไฟมาแล้วฝันบ่คุณพ่อ
เออ พ่อก็นั่งรถไฟกลับบ้านแล้วมื้อนั้น วันที่ยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกหรือหยังนี่ล่ะ นั่งรถไฟกลับบ้านมันก็สิมันเลยโคราชมาแล้วมันเลยครึ่งทางมาแล้วสิเข้าอุบลเราแล้วบัดมันก็ครึ่งหลับครึ่งตื่นนำรถไฟมันก็นอนครึ่งหลับครึ่งตื่น
ค่ะ
มันก็หลับเนี่ยมันก็คึกคักคึกคักคึกคัก มันคล้ายๆว่าคือผู้แทนคนใหม่นี่นะอันพนักงานของเพิ่นอิหยังอันพญาเศรษฐาเศรษฐีอิหยังนี่แหม เลาว่าสิมาหาเสียงไอ้พ่อก็นอนหลับอยู่ในในเบาะรถครึ่งหลับครึ่งตื่น เลาว่าปีใหม่ปีนี้ปีใหม่พ.ศ. อันห้าหกห้าเจ็ดหยังนี่เลาว่า เออ เขาสิแจกของขวัญเขาว่าซั่นพนักงานของเขา เขาเดินแจกของนำบนรถไฟแหม
อืม ค่ะ
เออเดินแจกของนี่พ่อก็บ่เห็นดอกพ่อก็หันหลังใส่อย่างเดียว หันหลังมันเบาะรถไฟมันหันหลัง แต่ในหูได้ยิน
ในความฝันนั่นแม่นบ่
ครึ่งในในหูได้ยินเต็มๆแต่มืนตาบ่ขึ้นมันครึ่งหลับครึ่งตื่น
ค่ะ
ไอ้พนักงานเขาสิไปแจกของอิหยังเด้อเนาะซั่นดอกแจกเงินแจกทองบ่พอคือในใจอยู่
ค่ะ
เขาก็ว่าสวัสดีปีใหม่มีของขวัญปีใหม่ต้อนรับผู้โดยสารทุกคนยังจำได้อยู่
ค่ะ
เออสิมีของขวัญมาแจกรัฐบาลคนใหม่ แจกทั้งเงินทั้งของเถาว่าจังซั่นเด้
ค่ะค่ะ
พนักงานเขาก็มีแต่หนุ่มๆสาวๆแต่งตัวมาอ้าวเขาจะมาแจกหยังกูน้อซั่นดอก
ค่ะ
บาดนี้เขาก็ถือมาเขาก็แจกทุกคนทุกเบาะเลยในระบบเบาะรถไฟน่ะน้ำตู้
แจกเบิด
แจกให้เบิด แต่ว่าก็แนมได้ครับคล้ายครับคานี่อ้าวพอยื่นมือมาเขาว่าแจกทุกคนทุกเจ้ามันยื่นมือมามันก็เขาสิแจกเขาก็ว่าห้าบาทสิบบาทห้าบาทสิบบาทนี่นะเขาบอกไปนะ
ค่ะ
เออคนละห้าบาทสิบบาทคนละห้าสิบคนละห้าสิบคนละห้าสิบยังจำได้อยู่คำว่าห้าสิบ
ห้าสิบห้าบาทห้าสิบ
นี่ละห้าบาทห้าสิบห้าบาทห้าสิบบาทเขาให้ยื่นมือออกเออเขาสิแจกของขวัญปีใหม่เออต้อนรับอ่าของของรัฐบาลคนใหม่
ให้ยื่นออกเบิดทุกคนบ่
เออยื่นมือออกตามันก็แนมเห็นอยู่
ค่ะ
มันก็มีพวกขนมนมเนยผลไม้หยังต่างๆนะในความฝันน่ะอ้าวว่ารัฐบาลคนใหม่เพิ่นสิแจกคือบ่แจกเงินแต่ว่าเบิ่งในข่าวคือว่าสิแจกเงินคนละหมื่นคือมาแจกผลไม้จังซี่น้อวะ
เพิ่นมาแจก
แต่มื่นตาบ่ขึ้นได
ค่ะ
เพิ่นมาแจกของกินบ่
เพิ่นแจกผลไม้
เออ
อ๋อ
อันเนี่ยมันนั่งรถมันก็ทึกกักทึกทึกคึกคักคักอันรถไฟมันก็ครึ่งหลับครึ่งตื่น
ค่ะ
มันเลยโคราชมาแล้วมันก็สิเข้ายังเขตอุบลเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
อ้าหนาวก็หนาวเพิ่นสิแจกเงินคือคือว่าห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบแล้วว่าคนละห้าบาทสิบบาทคนละห้าสิบคนละห้าสิบแล้วว่าสิน่าก็ยื่นมือก็แล้วก็ให้เต็มมือทีล่ะ
ค่ะ
อืม
ให้มันก็มีเงินแหน่มีขนมมีอิหยังนี่คือคล้ายๆของชำร่วยของปีใหม่จังซี่นะ
เต็มมือสองข้าง
เต็มมือสองข้าง
อ๋อค่ะ
แต่ว่าตานี่มืนบ่ขึ้นดอกมันหักมันมันก็หูเมื่อยมันหักมืนบ่ขึ้นแต่มันเห็น
ค่ะ
ลางๆนะ
ค่ะ
ได้แทบทุกคนพุ่นเด้อันอันในตู้รถไฟน่ะผู้โดยสาร
อืม ค่ะ
บ้านนี่ก็ห่วยบ้านนี่ก็มามาฮอดเรือนก็เออบ้านนี่ก็มาฮอดเรือนก็มานอนอยู่ดอกก็หลังหลังอีนี้มา
หลังจากขึ้นรถไฟมา
เออเออมาฮอดเรือนก็มาฮอดเรือนมันก็แจ้งแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ยามมื้อแลงก็อีนี้ก็มาก็ก็ได้พบปะอีนี้ไปคราวหนึ่งก็ว่าคืนที่สองอันนี้สิควบใส่กันนะ
ค่ะ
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 คืนที่สองในบ้านนี้ครับมันมันมีแต่เด็กน้อยกับผู้เฒ่ามาก
เด็กน้อยกับผู้เฒ่า
เออ มันคล้ายๆคือปลาโตดนี่ละไอ้ที่ว่าเราพาบักพร้าวเน่าพาพร้าวเน่าคล้ายๆปลาโตดนี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ไอ้บัสก็มาหาอยู่ว่าให้ไปแบกมันบ้านนี่ก็มีแต่เด็กน้อยสองคนเด็กน้อยมันปามันมันปาหำมาแล้วอันเด็กน้อยก็ดี
น้อยส่ำใด
ค่ะ
หากบ่แม่นปลาโตดโอ้ก็เด็กน้อยก็รุ่นซ้ำกำลังย่างจีจ่าจีจ่า
โอ้จุจะจุจะ
อืม
ว่าไอ้บัสเจ้าแต่เขาไปแบกมันจังได๋ล่ะมันก็สิปีใหม่มึงไปแก้มันให้กูได้แล้วว่าไอ้บัสนี่ครับปลาโตดนี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
มันจะฝันเกี่ยวแต่ปลาโตดกับพวกแม่แม่บักเมิด
แต่ว่าฝันฝันเกี่ยวนี่สิแม่นแน่เนาะ
กับผู้เฒ่า อันนี้คืนที่สองเออ มันพ่วงคืนที่สองหลังจากยิงเมื่อแล้ว
ค่ะ
อันไอ้บัสมึงเรามาบอกข่อยไปแก้มันก็คือเอาที่หน่อยแม่ข่อยเลี้ยงเลี้ยงนิดหน่อยไปแก้มันบ่ได้เด้อไอ้บัสเมียจะให้เขาไปแก้มันมื้อนี้มื้อนี้
ค่ะ
เด็กน้อยมันปาหามันยางมาสองคนน่ะมันมากกับผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็คือได้โทษกับผู้เฒ่าแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มันปาหาอ้าวมันคือบ่นุ่งเสื้อนุ่งผ้านะแท้เด็กน้อยนี่ว่า
ค่ะ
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 มันบ่นุ่งดอกแล้วมันบ่หนาวแล้ววะ
ค่ะ
บาดนี้ผู้ดีหูเมื่อบาด
อืม
ว้ายว่ะพอจะหูเมื่อบักผากบนยางมามันมันมาปลุกเลยหูเมื่อมากับเฮาว่ะตัวนี้ฝันขอนี่แจ้งแล้ว
ค่ะ
บนยางมาไอ้อ้ายอ้ายขอจะสูบแม่มันก็มาเคาะประตูว่ะก็เลยหูเมื่อโอ้ยกูจะไปแก้มันกูมาฝันเห็นประตูนี่เนาะ
ค่ะ แต่ว่าฝันเห็นปลาโตดนี่
ฝัน
เอ้ยตัวนี้ฝันแจ้ง
โอ
สิสิสิแปล้เป็นตัวใด
แน่อยู่ไหน อ้าวเถียก่อนเรามาให้มายังบอกอยู่ว่าเราให้มาพาข้าวเนาข้าวแต่
เนาะ
ค่ะ
ยายนี่ยายเก่านี่ล่ะ
ค่ะแม่นยายเก่า
ค่ะ
บัดชุดนี้ก็ยายเก่าอีกเมียไอ้บัดอีกเอาอีกหน่อยมาให้เลี้ย้ง
โอ ค่ะ
สองคนมันปลาหำมาทั้งสองมันกำลังยางที่จะจะรุ่นรุ่นลงวิพานี่นะกำลังหัดยาง
ค่ะ
ค่ะ
คัน
เป็นเป็นผู้ชายไหน
อืมคันคันฝันเห็นคนนี้ก็คือว่าเลขเข้า
เออ มันก็ต่อจากอีนู้นนี้มานั่นล่ะขึ้นที่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
สองนั่นล่ะอ้าวกูจะไปแก้มันให้ไอ้บัดบัดนี้เจ้าเอาลูกมาให้ข่อยเลี้ยงสิไปแก้มันให้เขาใจจังได๋ข้าเลี้ยงได้หน่อยแต่ว่า
เด็กน้อยนี่ผู้ใหญ่ส่ำใด
สองคนมันบ่ใหญ่แล้วมันผู้ชายสองคนได้เอามา
ผู้ชายสอง
อ๋อผู้ชายสองคน
เออ คล้ายๆคือผีแสกผีเผลอเลี้ยงสักอย่าง มันป่าหามาเห็นแตะคุยมันก็เลยโอ้ยคือบ่นุ่งผายมันได้แล้ววะ
ค่ะ อืม
ขอโทษว่าบ่นุ่งดอกกูแล้ววะนี่ป่าเรียกเรียกเอาอันนี้ปล่อยไปเลี้ยงไว้แล้ววะ
บัดนี้
บันก็เลยหูเมื่อบัด
ค่ะ บัดนี้
เนี่ยคือพอพวกใจสองคน
บะ บัดนี้พ่อได้เลี้ยงเด็กน้อยสองคนนี่
สองอย่าง
พ่อสิตีเป็นตัวใด
ห่วยก็ธรรมดาเนี่ยเด็กน้อยมันก็หนึ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เด็กน้อยมันก็น้ำหนึ่งอยู่แล้วผู้เฒ่ากับเก่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็พอคือเราเอ๊ะก็เป็นแน่เนี่ยมันก็สิบเก่าตัวเก่าอีกแล้วบ่นไอ้บ่นมาบังคับก็จะเมื่อบางคนยังมาพอประตูมันตีหาแล้วมันจะเข้าตีหาแล้วหมอนี่จะพยายามบวชก็ไปในเทศ
อืม
อืม
มันเลยมาขอประตูมันสิสูบยาเรื่องของเมื่อ
ก็เลขของเมือง
แต่ว่ากับวันก็แจ้งอยู่ชัดเจนอยู่
ค่ะ
ครับที่ว่ากำมือให้รถไฟเพิ่นว่าห้าสิบห้าสิบห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าสิบห้าสิบห้าบาทสิบบาท
โอ้เพิ่นมาขายของบ่
พนักงานมันเดิน อืมเพิ่นเพิ่นเดินเดินคือคือยางขายของแต่ของมันก็เดินแจกอย่างเดียว
ค่ะบัดนี้
เดินแจก
เออพนักงานของรัฐบาล
ตัวเลขเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ตัวเลขที่ขี่รถไฟนั่นพ่อสิตีตัวใด พ่อสิเอาตัวใด
พ่อกตีหาศูนย์แล้วหนู
อืม
พอมือพอสองข้างพ่อได้กำเอาของเขามาแจกแหมแจกของขวัญปีใหม่
ค่ะ
ห้าบาทห้าสิบ
เพิ่นว่าห้าบาทห้าสิบแจกคนห้าบาทห้าบาทห้าสิบแล้วก็เออแล้วก็ห้าสิบก็มีเราบอก
ห้าห้าศูนย์บ่ ห้าห้าศูนย์บ่พ่อ
พวกผู้ชายมีแต่ว่าห้าสิบห้าสิบผู้หญิงมันมีแต่ผู้หญิงผู้ชายที่พนักงานของเขา
อืม
เออของลูกน้องอ่าพนักงานของเศรษฐารัฐบาลคนใหม่
อืม
เชิญแจกของขวัญ
ในความฝันเนาะ
ค่ะ
เออจ้ามื่นตาบ่คือจังเฮ็ดอยู่
ค่ะ
ห้าศูนย์นี่สิบ่คะพ่อ
ห้าศูนย์แล้วหนู
ห้าห้าศูนย์บ่
ห้าห้าศูนย์ก็เป็นบ่ได้แต่สามตัวห้าห้าเป็นสองตัวกับหาศูนย์นะพ่อได้กำเต็มมือเด้
โอ้ ได้ของ
ค่ะ
แต่ว่าหากจักคือเงินในกับปันนี้คือเหรียญหาเหรียญทิพย์ก็คือของชำรวยกับปันนี้
จนเต็มมือ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เอออันของที่เขามาแจกของขวัญนั่นแหละ
ค่ะ
บัดนี้ความฝัน
นี่คือกอกแหลกวันซา
ความฝันตัวรุ่นเด้ค่ะพ่อ
ตัวรุ่นนี่ก็ไม่ย่ายตัวนี่แล้วผู้เก่าที่เอาบังอันเด็กหน่อยมาให้เลี้ยง
อืม
สองคน
ค่ะ ถ้าตีตีตัวใดพ่อ
เอ้าเด็กหน่อยก็นึงเนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
หากพี่จันโมใส่เสื้อผ้ามันฟ้าหำเห็นแต่เปื้อนมันแต่แลมามันว้ายไม่ใช่โตจะคือเห็ดขวาพี่หน่อยจะคือปะใส่เสื้อมันไงบ่ต้องใส่มันก็ไปเลี้ยงแล้วว่าสองคนเลี้ยงจะได้เขาจะไปแก้มันแห่วัดวะ
ค่ะ
เรามาบอกไปนี่ว่า
หนึ่ง
ค่ะ
มึงบ่
หยังคุณพ่อ
ห่วยหนึ่งกับหนึ่งเก่าเลยหนู
อืม
เอาผู้เฒ่ากับเก่าเนาะ
ค่ะ
เด็กน้อยสองบ่
ก็ย้ายเก่านี่ก็เก่ามาสองเที่ยวแล้ว
เด็กน้อยก็สองคน
เออนี่ก็สองคน
ค่ะ
คิดแต่ว่ามันเป็นคนเดียวมาสองคนมันคล้ายๆผีแฝดมันมันมา
หนึ่งเก้าสองสิบ่พ่อ
หรือว่าถ้าเป็นสามตัวบนก็อ่าสองเก้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งพอคิดบักทั้งทีนะ
อื
อ๋อ
สอง
ม
สองเก้า
สองเก้าหนึ่ง
สองเก้า
เออ
หนึ่ง
หนึ่ง
พอเด็กหน่อยมาสองคนแหมบัดเด็กหน่อยมันก็หนึ่งเนาะ
ค่ะ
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 เออแล้วผู้เฒ่ากับผู้เฒ่าก็ย้ายเก่าบ่ฝันเห็นทางอื่นนะอันผู้เฒ่าก็ฝันเห็นแต่ชวนเจ้าของบ้านเจ้าของ
ค่ะ แต่ว่าคุณยายผู้นี้ฝันเกี่ยวนี่มักสิเข้าเนาะเลข
บางทีเขาเห็นบ่ข้าวก่อนก็ยัง
ค่ะ
แม่น
ฝันว่าเอาข้าวมาให้เนาะ
เออเออเออนั่นล่ะเออยังสุยปัดสุยเปิด
ค่ะ
แต่ข้าวก่อนก็ยังมันอันอิหยังล่ะว่าที่ว่าสิบเก้าหรืออิหยังนั่นก็ยังเป๊ะอยู่
ค่ะ
ก็เป๊ะเลยเนาะ
ค่ะ
ไว้อีหนูผ่าถึงที่บาท
ค่ะ
ค่ะ
เออตอนนั้นพ่อก็อยู่อันกรุงเทพใต้หาหม่องสุดบ่มี
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมาโทรมาบอกกันฟังก็ถือว่าจะโทรบอกที่ครับกับบ่เบอร์ยังบอกสู่กันฟังนี่ล่ะ
ค่ะ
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 ในเรื่องฝันก็มักแต่แม่อีไม้เอ้ยยายโตดเอ้ยแม่บัดเอ้ยบ่ฝันไปทางอื่นไหน
ค่ะ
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 ป้วนเปี้ยนแต่ผู้เฒ่าสองคนนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเด็กหน่อยมันมาสองคนเรามาให้
ค่ะ
สองเก้าหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
เออพอคือเราสองเก่าหนึ่งแล้ว
แต่ว่า หกกับเก่าเป็นตัวเดียวกันอยู่เลยเนาะ
เนี่ย เออก็เป็นตัวเดียว
ค่ะ
ปินเรา
อยู่ เออหรือที่หนึ่งเก้าหกก็ได้เพราะว่าหกเลขหกเลขเก่ามันก็อยู่กับหัวกับหางมันก็เป็นเลขตัวเดียวกัน
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็มีสิทธิ์คือกันนะ
กันไว้เนาะ
เออกันไว้มันก็บ่หลายหลุมดอกคาดว่า
ค่ะ
นี่แล้วก็พอก็ได้มาซ้ำนี่สำหรับงวดนี้
ค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อตาบหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขให้กับท่านผู้ชมของเราค่ะก็ขอให้คุณพ่อกับท่านผู้ชมของเรานี่โชคโชคมั่นหมานนำกันค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณคร
ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อขอบคุณค่
ับขอบคุณครั
คุณค่ะ
ะ
บ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของพ่อตาบเนาะค่ะเนาะห้าห้าศูนย์ค่ะสองเก้าหนึ่งเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันของคุณพ่อตาบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องจ่าป้อในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆเนาะค่ะเนาะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสแอดก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะท่านผู้ชม โชคดีใส่ปีใหม่เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ